สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ถ้าเกิดเจอไพ่ลายนะครับให้แปลให้ดูไว้เลยว่าเป็นไพ่ แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับไพ่ The World เด็กถือดาบนะครับ Four of Cups Six of Swords นะครับ ไพ่ไนท์ถือไม้6เหรียญ ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่10ถ้วย Temperance นะครับไพ่ใบสุดท้าย ราชินีถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ The Magician นะครับ โอเคไพ่ครบทุกใบแล้วเรามาอ่านพลังงานกันเลยนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกนะอิทธิพลของไพ่นะครับใบแรกของคุณสำหรับชาวมังกรได้ไพ่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบเนี่ยค่อนข้างมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบเขาเรียกว่า อยากจะมีการทดลองอยากจะมีการเรียนรู้อยากจะมีการแบบเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น คือเด็กถือดาบเนี่ยบางทีแล้วอะครับมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มีความกระตือรือร้นสูงนะมีการที่อยากจะรู้อยากจะลองอยากจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เกิดความชำนาญมากขึ้น เราอาจจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวมังกรอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเอาแต่ใจตัวเองไปสักนิดนึงหรือบางคนอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ร้อนรนนะครับหุนหันพลันแล่นบ้างคิดอะไรทำอะไรอาจจะยิ่ง กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจมากจนเกินไปอิทธิพลของไพ่ Page of Swords เนี่ยไม่ได้มาเพียงใบเดียวมีราชินีถือดาบมา คุณอาจจะค่อยๆเติบโตค่อยๆพัฒนามาถึงราชินีถือดาบได้มันแปลว่าคุณจะค่อยๆเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับเรียนรู้เลือกตัดสินใจได้ถูกได้ควรมากขึ้นจากเด็กถือดาบตอนแรกเราก็ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับพอเราเริ่มเข้าใจเราเริ่มเหมือนกับมีการตกผลึกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีการพัฒนายกระดับจิตใจยกระดับความรู้ความสามารถขึ้นมามากขึ้นทำให้ตัวคุณนะครับเข้าใจในสัจธรรมมากขึ้นจนเป็นราชินีถือดาบจนทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรแล้วมีเหตุมีผลมากขึ้นนะครับแต่ยังไงยังใช้อารมณ์อยู่เหมือนกันเพราะว่ายังไงขึ้นราศีธาตุ ลมนะครับแปลว่ายังใช้อารมณ์อยู่พอสมควรดังนั้นชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรมากจนเกินไปนะครับตัวคุณเองเนี่ยจะพัฒนาเป็นราชินีถือดาบใช่ไหมครับระมัดระวังนิดนึงอาจจะถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับหรืออาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ยังดูไม่ค่อยได้ดั่งใจเพราะว่ามีไพ่สี่ถ้วยเกิดขึ้น สี่ถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มีความนอยอยู่พอสมควรบางทีเราก็อารมณ์เหมือนแบบเด็กนิดนึงอะนะครับเนาะถึงแม้เราจะแบบค่อนข้างโตมาขึ้นมาละเริ่มรู้สึกว่าเราเรียนรู้เราปรับอะไรได้มากขึ้นละเรามีเหตุผลมากขึ้นละแต่เราก็ยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มันเป็นเนกาทีฟอยู่บ้างสี่ถ้วยคือการเปรียบเทียบสี่ถ้วยคือการที่ตัวคุณเองอาจจะคิดว่าฉันทำเยอะแต่ฉันได้น้อยกว่าคนอื่นนะครับ Six of Pentacles ตรงนี้เลยสังเกตดูว่าเศรษฐีคนนี้นะครับถือตาชั่งแปลว่าความยุติธรรมแปลว่าการอยากให้การให้แต่ เศรษฐีคนนี้ให้ไม่เหมือนกัน ให้ผู้หญิงคนนี้นะครับแต่ผู้ชายคนนี้ร้องขอกลับไม่ได้นั่นแปลว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนคุณที่กำลังแบบถูกตัดสินว่ามันดูไม่ค่อยยุติธรรมหรือเปล่าเพราะว่าเราอะทำผลงานได้ดีนะเราพยายามแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ปรับทุกอย่างแล้วแต่เหมือนกับเขายังให้ความสำคัญกับเราไม่มากพอก็ได้เช่นกันเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม แบบนี้เป็นต้นอันนี้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรต้องปล่อยวาง อย่าเพิ่งไปยึดติดบางทีแล้วอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจโมเมนต์ของเราทั้งหมดเพราะเขาไม่ได้มานั่งดูเรานะครับตั้งแต่แรกจนจบเขาถึงจะเข้าใจเราทั้งหมดเข้าใจนะว่าเราต้องรู้สึกนอยนะเราต้องรู้สึกเหมือนแบบมีปัญหานะมีอะไรที่มันรู้สึกไม่เท่าเทียมรู้สึกแบบมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นอันนี้ผมเข้าใจเพราะผมเนี่ยเป็นคนขี้นอย เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟง่ายเราตั้งใจกว่าคนอื่นเราพยายามกว่าคนอื่นเราทำทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคนอื่นแต่เราได้รับผลนั้นน้อยกว่าคนอื่น เพราะว่าในชีวิตผมเนี่ยไม่เคยกลัวนะกับการทำงานหรือการทำอะไรก็แล้วแต่แต่กลัวคือการทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ที่แบบเท่าที่เราต้องการหรือเท่าที่เราลงทุนไปอันนี้คือสิ่งที่ผมพบเจอมาตลอดชีวิตนะครับทำน้อยได้น้อยทำมากก็ยังได้น้อยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกแบบนี้เลยดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้สำหรับชาวมังกรสำหรับครึ่งเดือนหลังนี้แต่อยากให้คุณนะครับไม่สิ้นหวังนะเพราะว่าชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณนะครับถึงแม้จะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ยังรู้สึกน้อยแต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นพอหลังๆไปเนี่ยคุณเติบโตคุณพัฒนาได้ถึงควีนถือดาบเมื่อไหร่นะคุณก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีการต่อยอดมีการพัฒนาในเรื่องของการงานมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดคุณจะค่อยๆมีทักษะมีการเพิ่มเติมมีเพิ่มพูนความรู้สิ่งต่างๆนั้นก้าวกระโดดทำให้คุณมีความโดดเด่นทำให้คนอื่นเขากลับมาจับตา จ้องกับตัวคุณมากขึ้น เปลี่ยนจากคนที่ตัวคุณเองถูกเมินกลับได้รับสิ่งดีๆ คนกลับกลายเป็นคนนี้แทนคนนี้เห็นไหม คุณกลับได้รับสิ่งเหล่านี้จากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น เห็นไหม เพราะเราเติบโตในเรื่องของศักยภาพ เราไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เราใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งเหมือนราชินีถือดาบ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ แล้วไนท์ถือไม้เนี่ยแปลว่าม้ามันก้าวกระโดด ถูกไหมครับ มันแปลว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ advance มากขึ้น เราสามารถมีความโดดเด่น เราสามารถที่จะมีอะไรดีๆทำให้คนอื่นเขาหันกลับมา จ้องเรามากขึ้น หันมาใส่ใจกับเรามากขึ้น ให้โอกาสกับเรามากขึ้น เราจะมีโอกาสของการมีศักยภาพในการดึงดูด ให้เขานั้นเห็นศักยภาพของเรามากขึ้น มีการเติบโต มีการพัฒนาในเรื่องของสายการงานของคุณมากขึ้น ได้รับการตอบโจทย์ ได้รับการพัฒนา มีไอเดีย มีความคิด มีการต่อยอด มีการพัฒนา มีการเติบโตแบบก้าวกระโดด เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยชาวราศี มังกรลัคนามังกรเนี่ยจะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางของการงานนั้นเติบโตพัฒนามีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง คุณต้องรู้จักปรับ คุณต้องรู้จัก balance ทุกอย่างให้มันเกิดความสมดุล จริงๆไพ่2ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของความ balance นะครับ คือ Temperance คือไพ่ของการ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือการปรับการเปลี่ยนแปลงการทำสมดุล ส่วนไพ่ Six of Pentacles ก็คือไพ่ของการทำสมดุลเหมือนกัน ถ้าคุณได้รับความอายุติธรรม ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณต้องรู้จักปรับเปลี่ยนต้องรู้จักยืดหยุ่น ต้องรู้จักแก้ไขปัญหา อย่ายึดติดกับแผนสิ่งต่างๆเดิมๆเพราะว่าอะไรครับที่พูดเนี่ยคือดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคนาของคุณอยู่ มันเป็นดาวแห่งความตรึง ดาวแห่งความยึดติดดาวแห่งความแบบยึดมั่นเกินไป ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นดาวเสาร์ที่ดีคือความอดทน ความอดกลั้น ความจริงใจ ความมุมานะพยายาม แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ แล้วคุณจะเติบโตพัฒนาไปในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ สมดุลของคุณนั้นจะมีโอกาสในทิศทางที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันรู้สึกเหมือนเป็นความอายุติธรรม ให้คุณค่อยๆปล่อยวางมันไป ปล่อยพลังงานไปด้านลบ อย่ายึดติด อย่ายึดมั่น อย่าหวาดระแวง อย่าคิดมาก ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พยายามมีความหวังใหม่ เติมพลังงานในด้านบวกให้มาก แล้วคุณจะสามารถจบสิ้นปัญหาต่างๆ แล้วคุณจะค่อยๆเติบโตพัฒนาที่ดีได้จากไพ่ The World The World หมายถึงการจบสิ้นและการเริ่มต้นใหม่ คุณต้องเคลียร์พลังงานในด้านลบออกไป เพื่อรับพลังงานใหม่ๆเข้ามานะครับ energy ใหม่ๆเข้ามา ก็คือไพ่10ถ้วยเห็นไหม สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันจะมีความ happy มากเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะเติบโตในสายงานของคุณ มีการพัฒนา มีการเติบโต มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจากไพ่ The World โดยเฉพาะใครทำงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ คุณจะได้รับสิ่งดีๆกับเขาเนี่ย คุณจะเป็นผู้หญิงคนนี้แทนที่จะเป็นผู้ชายคนนี้ ทำให้ตัวคุณได้รับในสิ่งดีๆถ้าคุณทำงานกับบริษัทข้ามชาติบริษัทต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลแบบนี้คุณจะดีมากแต่ถ้าเกิดคุณทำกับบริษัทที่เป็นคนไทยคุณอาจจะต้องใช้การโชว์ศักยภาพมากกว่าเล่นท่ายากมากกว่าคุณถึงจะเอาชนะและเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่านี้นะครับ คุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า10ถ้วยมาแปลว่าคุณจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาแทนที่คุณจะรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจหรือรู้สึกเปรียบเทียบต่างๆโยนมันทิ้งไปรับพลังงานด้านบวกมาเยอะๆนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับอิทธิพลการเงินเนี่ยขึ้นไพ่ Six of Pentacles นะครับแล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles เนาะ แปลว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรใครที่กู้ยืมเงินมีโอกาสได้รับสินเชื่อได้รับการได้เครดิตสินเชื่อนะครับจากธนาคารเนาะไม่ว่าคุณจะไปซื้อบ้านซื้ออสังหาซื้อที่ดินซื้ออะไรเงี้ยคุณก็จะประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ พูดง่ายคือสามารถยื่นกู้สินทรัพย์นั้นผ่านได้ประมาณนี้ส่วนใครนะครับที่แบบ ตั้ง ขายที่ดินอะไรเงี้ยไว้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้รับตรงนี้เหมือนกัน ได้รับเงินก้อนอาจจะมีเศรษฐีนีนะครับมาซื้อคุณก็ได้เช่นกันเนาะหรืออาจจะได้รับโอกาสดีๆแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการขายบ้านค่อนข้างยากนิดนึงนะหลายคนมาถามเนี่ยคือลำบากเหมือนกันนะที่จะตอบเพราะว่าบางทีแล้วที่คุณอาจจะไม่ใช่ทำเลที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นอะไรแบบสมกับราคาที่คุณตั้งเอาไว้ก็ได้เช่นกันดังนั้นคุณก็ต้องใช้เวลากับการที่ต้องอดทนต้องรอคอยตรงนี้นะครับแต่ยังไงไพ่ก็ยังบอกว่ามีโอกาสที่จะได้สินทรัพย์เงินก้อนโตแบบนี้ได้เหมือนกันจากราชินีถือเหรียญนะครับแล้วก็รายได้ของคุณค่อนข้างได้เป็นกอบเป็นกำเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยก็ค่อนข้าง advance พอสมควรเนาะแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินนั้นประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินที่ดีดูมาแทบทุกราศีนี่คือขึ้น King Queen 10 เหรียญ1เหรียญกันเยอะเลยแสดงว่าการเงินของเดือนมีนาคมเนี่ยกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับได้รับผลตอบแทนได้รับผล return ต่างๆนั้นเติบโตมั่นคงมากขึ้นนะครับใครที่ลงทุนไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับปันผลนะครับได้รับส่วนแบ่งหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้การแบบส่วนแบ่งการเงินมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับราชินีถือเหรียญเนี่ยคือเงินค่อนข้างแบบเยอะมากพอสมควรเลยนะครับก็ยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนนะครับในเรื่องของการเงินนะครับหรือ ใครที่จะซื้อลาภลอยอะไรแบบนี้เรามาดูกันว่าจะมีโชคลาภยังไงกันบ้างนะครับ ช่องนี้สนับสนุนให้คุณลงทุนนะครับจะได้มีสินทรัพย์ในเรื่องของการเงินแล้วก็มีในเรื่องของความมั่งคั่งนะครับในทรัพย์สินแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการมีการเกษียณแบบนี้เป็นต้นเนาะไพ่ใบแรกคือคิงถือไม้นะครับ Page of Swords เนาะไพ่ใบสุดท้ายคือ Nine of Cups เกิดขึ้น อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณอาจจะมีความหงุดหงิดนิดนึงกับในเรื่องของการลงทุนอาจจะยังดูไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ Page of Swords มา2ใบเลยรู้สึกเหมือนมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงทุนยังไงจะทำยังไงดีการเริ่มต้นยังไงดีบอกไว้ก่อนว่าใครที่ยังไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับแต่สนใจที่อยากจะมีเงินเก็บเงินออมเงินเกษียณหรือมีเงินความมั่งคั่งใดๆเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าคุณมีโอกาสทิศทางที่ดีเพียงแต่คุณต้องติดอาวุธในเรื่องของความรู้นะครับคุณต้องรู้ให้ได้รู้ให้จริงรู้ให้เหมือนกับคือไม่ต้องถึงกับรู้จริงรู้จังขนาดนั้นก็ได้แค่เข้าไปแบบ เรียนรู้นะครับบ้างนะแล้วก็พยายามแบบเขาเรียกว่าปลุก mindset ของตัวเองเข้าใจ mindset ของการลงทุนของตัวเองว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนบางคนนะครับลงทุนในสินทรัพย์เนี่ยเสี่ยงน้อยหน่อยคุณได้รับผลตอบแทน ชัดๆชัวร์ๆนิดนึงนะก็จะเป็นกองทุนรวมส่วนลงทุนได้มากหน่อยนะครับเพื่อผลตอบแทนเยอะหน่อยก็เป็นหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีใครที่ชอบแบบการผันผวนสูงๆรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยก็คริปโตไปเลยนะครับเนาะหรือบางคนนะครับรับสินทรัพย์ได้ทุกแบบก็คือแบบผมเนี่ยรับได้ทุกอย่างก็คือลงในทุกอุตสาหกรรมทุก การลงทุนเลยมีทั้งคริปโตเคอเรนซีนะครับเรื่องของ กองทุนรวมแล้วก็หุ้นนะครับกระจายลงไปให้หมดเลยนะแต่คุณต้องพยายามติดความรู้นิดนึงนะครับอย่ากระโดดลงมาโดยที่ไม่มีความรู้เด็ดขาดนะครับเพราะไม่งั้นคุณอาจจะรับความเสี่ยงหรือความผันผวนไม่ได้เนาะอิทธิพลของไพ่ King of Wands เกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะ top form นะคุณอาจจะมีแนวโน้มของการมีพลังงานมี energy ในเรื่องของการลงทุนมี mindset ที่ดีนะครับมีการเติบโตมีการพัฒนามีการต่อยอดในเรื่องของการลงทุนสามารถที่จะมีโอกาสดีๆกับการลงทุนนั้นประสบความสำเร็จมีไพ่ Nine of Cups Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณค่อนข้างแบบมีความสุขความสมหวังในเรื่องของพอร์ตเลยนะพอร์ตอาจจะเติบโตพัฒนาที่ดีมากเลยหรือคุณอาจจะมองเห็นอนาคตนะครับมองเห็นพอร์ตของคุณเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆเลยคุณเรียนรู้คุณปรับคุณเข้าใจแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตได้ 100% 1000% นะครับสำหรับใครที่ลงทุนได้ในสินทรัพย์โดยเฉพาะความเสี่ยงสูงอย่างคริปโตเคอเรนซีแต่บอกไว้เสมอว่าต้องมีการติดอาวุธในการเข้าใจการลงทุนและรับผลความเสี่ยงได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใครที่อยากลงทุนแล้วก็ไม่เข้าใจหรืออยากจะลงทุนอยากจะเริ่มต้นเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับว่าจะเทรดที่กระดานอะไรหรือยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมจะช่วยตอบให้เนาะตามที่ผมได้มีประสบการณ์ในการลงทุนนะครับเดี๋ยวจะช่วยในการ บอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือต้องการแชร์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับจะมาทยอยตอบเนาะ หรือช่วยๆกันตอบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีในเรื่องของ mindset ในการลงทุนเนาะคือคุณอาจจะแบบอยู่เฉยๆ คุณก็มีเงินเข้ามาในพอร์ต แล้วก็มีเงินลงมีเงินใช้ก็ได้ เพราะว่าNine of Cup เนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะมีสินทรัพย์ที่มีความอยู่ตัวแล้วเกษียณแล้ว หรืออาจจะมีการเติบโตมีความมั่นคงแล้วนะครับทำให้ตัวคุณไม่ได้เดือดร้อนกับการเงินเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นเนาะแสดงว่าก็มีอิสระภาพทางการเงินนั่นเอง จะมีความ happy พอร์ตบวกนะครับ ประมาณนี้ได้เช่นกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ